คำเตือนก่อนใช้สมุนไพรควรปรึกษาแพทย์หรือแผนไทย หรือท่านผู้รู้จริงเกี่ยวกับสมุนไพร
ครับสวัสดีครับผม เสน่ห์มาแล้วมื้อนี้ ได้สมุนไพรดีมาปลูกพี่น้อง ก็เลยสินำเสนอปันพี่ปันน้องเบิ่งว่าสมุนไพรตัวนี้มันแม่นหยังสมุนไพรนี่มันเฮ็ดหยังได้ ได้สิ่งดีๆมากกับปันพี่ปันน้องเบิ่ง เพื่อมีพี่มีน้องสิได้เอาไปใช้ประโยชน์ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อพี่เพื่อน้องสิได้รู้ว่าสมุนไพรตัวนี้มันแม่นหยังสมุนไพรตัวนี้กินแนวใด มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเพื่อเฮาสิได้ศึกษาไปน้ำกัน เพื่อสิได้เอาไปใช้บำรุงร่างกาย ให้ร่างกายเฮาอยู่ดีมีแฮงเนาะพี่น้องเนาะ เฮาจังสิบ่ได้เสียเงิน ร่างกายเฮาก็ได้แข็งแรงไปนานๆพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งน้ำกันว่าตัวนี้มันแม่นหยังพี่น้อง นี่ ผมได้สมุนไพรดีมาปลูกต้นหนึงพี่น้องนี่คือกำลังเสือโคร่งเด้อพี่น้องเด้อ กำลังเสือโคร่ง ซื้อมาปลูกพี่น้องเพราะว่าอยู่บ้านผมมันบ่มีพี่น้องเออมันบ่มีตามภูตามผา ส่วนมากสมุนไพรตัวนี้มันสิขึ้นตามภูตามเขาพี่น้องเอ้ยตามป่าหกๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ผมก็เลยได้โอกาสซื้อมาปลูกไว้เพื่อมาปั่นพี่ปั่นน้องศึกษา ว่ามันเฮ็ดหยังได้พี่น้อง กำลังเสือโคร่งนี่ เบิ่งสังเกตเบิ่งดีๆพี่น้องนี่นี่ มันจะเป็นหนามนะพี่น้องเด้อนี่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  เป็นหนามคมพี่น้องนี่ เป็นหนามคม คล้ายๆเดียวกับหนามคลองบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นหนามคมพี่น้องเอ้ย ใบเพิ่นก็ลักษณะนี้เลยพี่น้องนี่ใบลักษณะนี้ล่ะ หนึ่งสองสามเป็นร่องเป็นร่องเลยเด้อพี่น้องเด้อใบเพิ่นเด้อ นี่แหละข้างล่างเพิ่นก็หนึ่งสองสาม เป็นกีบเป็นกีบเป็นร่องเป็นร่องนี่แหละพี่น้องเอ้ย สังเกตเบิ่งดีๆพี่น้อง หนามเพิ่นคือจังผมบอกกันนะนี่ คล้ายๆเดียวกับหนาม คลองบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อคล้ายๆเดียวกับหนามเล็บแมวพี่น้องว่าง่ายๆลักษณะเดียวกับหนามเล็บแมวพี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นมีสรรพคุณดีพี่น้อง นี่แหละผมซื้อมาปลูกต้นนึงพี่น้องเนี่ย สรรพคุณเพิ่นมีบำรุงร่างกายพี่น้องแก่นของเพิ่นเอามาต้มกินนะพี่น้องเด้อช่วยบำรุงร่างกายพี่น้องไอ้แก่นของเพิ่นเนี่ย บำรุงบำรุงโลหิตได้ดีพี่น้อง บำรุงโลหิตหรือบำรุงเลือดเฮาหั่นแหละพี่น้องเอ้ย ซอยแก้โลหิต เป็นพิษพี่น้อง ไผโลหิตจางโลหิตบ่ดีให้ต้มอยู่ต้มกินเด้อพี่น้องเด้อ แถมยังแก้อ่ำมันแก้ไอ้บาดพยัก นี่ปากหมดลูกได้ดีพี่น้องกำลังเสือโคร่งเนี่ย นี่ละใบของเพิ่นพี่น้องในลักษณะนี่ละ คล้ายๆเดียวกับต้นหนามเล็บแมวพี่น้องใบเพิ่นก็คล้ายๆกันพี่น้องเอ้ย แก้บาดพยักในหมดลูกได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ ซอยแก้ไข้พี่น้องซอยแก้ไข้ถอนพิษไข้ได้อย่างดี แก้อาการไอพี่น้องเอ้ย มันมีสรรพคุณดีหลายสิ่งหลายอย่างนะพี่น้องเอ้ยแก้สรรพแก้แก้อาการไอ แถมยังซอยแก้ กามโรคได้ดีพี่น้องใครเป็นกามโรคให้ต้มอยู่ต้มกินลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แถมยังแก้ริดสีดวงและลำไส้ได้ดีพี่น้อง ใครเป็นริดสีดวงลำไส้ คือคล้ายๆเดี๋ยวกับริดสีดวงจมูกเลยนะพี่น้องทางในมันอยากคันๆ เฮาสิเกาเฮาก็เกาบ่ได้ริดสีดวงจมูกริดสีดวงอัน ลำไส้ ต้มกินพี่น้องใครเป็นริดสีดวงลำไส้ริดสีดวงจมูกต้มอยู่ต้มกินนะพี่น้องเด้อ ใส่ส่วนหากของเพิ่น ซอยต้ม ดับพิษ ข้อในกระดูกหรือเส้นในเอ็นพี่น้อง ดับพิษข้อในกระดูกคือแนวใดตาสนี แก้ปวดคอ ปวดเข่า โรคเกาต์หมดนั่นล่ะพี่น้อง ยังแก้อัมพฤกษ์อัมพาตได้ดีเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ อันกำลังเสือโคร่งซอยแก้อัมพฤกษ์อัมพาต เพิ่นยังสามารถเข้ากับยาตัวอื่นได้หลายๆอย่างพี่น้อง เอาเข้ากับยาตัวอื่นเอาไปบำรุงร่างกายพี่น้องเอ้ย ให้ท่านศึกษาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าเข้ากับยาตัวอื่นเข้ากับตัวใดได้แน่ ที่บำรุงร่างกายเฮาได้พี่น้อง ต้มกินพี่น้องแก้ปวดเมื่อยตามเส้นตามเอ็นตามเนื้อตามตัวตามร่างกายเฮาทุกส่วนเลยพี่น้องเอ้ย สามารถแก้โรคเกาต์ได้ดี แก้ปวดตามข้อตามกระดูกพี่น้องเอ้ย ต้มอยู่ต้มกินลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพื่อท่านจะได้อยู่ดีมีแห้ง เพื่อร่างกายเฮาจะได้แข็งแรงขึ้นพี่น้องเอ้ยนี่ละ กำลังเสือโคร่งพี่น้องกินแล้วก็ให้ท่านอยู่ดีมีแห้ง ให้ร่างกายแข็งแรงเร็วๆเด้อพี่น้องเด้อกินแล้วก็ให้สร้างให้ซา จากโรคจากภัยอย่าเจ็บอย่าปวดอย่าเจ็บอย่าไข้ ขอให้ท่านอยู่ดีมีแห้งทุกๆท่านครับผม เอาก่อนสิกินก็ศึกษาเบิ่งดีๆบางคนก็กิน แพ้สมุนไพรบางคนก็บ่แพ้เนาะพี่น้องเนาะบางคนก็กินแล้วหายเร็วบางคนก็กินแล้วหายช้า ก่อนท่านสิกินก็ศึกษาดีๆเด้อพี่น้องเด้อสมุนไพรทุกตัวมีทั้งคุณและโทษเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณครับผมขอบคุณครับ